ภัยคู่
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งตรงกับวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ความว่า พระท่านนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกรุงปักกิ่งในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีนข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวจีน มิตรภาพอันใกล้ชิดที่มีมาแต่โบราณระหว่างไทยกับจีนนั้นอย่างรากลึกด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจความอบอ้อมอารีต่อกันและปณิธานร่วมกันได้รับการสร้างเสริมให้แน่นแฟ้นตลอดมาโดยเฉพาะความสำเร็จอันเกิดจากการแลกเปลี่ยนการเยือนในระดับผู้นำดังกรณีการเยือนประเทศไทยของท่านประธานาธิบดีเมื่อปี 2565 ซึ่งได้ประสบความสำเร็จในการยกระดับความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านมาเป็นอย่างดี การเฉลิมฉลองวาระความสัมพันธ์ทางการทูตครบ 50 ปีในปีนี้นับเป็นการเปิดศักราชใหม่แห่งมิตรภาพระหว่างกันเป็นบทพิสูจน์ความร่วมมือที่จะนำไปสู่อนาคตอันรุ่งเรืองต่อไปความเป็นมิตรที่ใกล้ชิดและความเป็นหุ้นส่วนที่เชื่อมั่นของเราจะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและประโยชน์สุขร่วมกันสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นวันที่ 3วันนี้เวลา 8:43 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2567 เป็นวันที่ 3 มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากคณะทันตแพทยศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะนิเทศศาสตร์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะอักษรศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย จำนวน 2,782 คน ต่อจากนั้นพระราชทานอนุปริญญาบัตรแก่ผู้แทนนิสิตจากคณะนิติศาสตร์ พระราชทานเหรียญรางวัลในหลักสูตรปริญญาบัณฑิตแก่บัณฑิตที่มีผลการเรียนดีเด่น และพระราชทานเงินรางวัลและทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพลแก่นิสิตที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในการพัฒนานิสิตให้เป็นผู้นำแห่งอนาคต สร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรมที่มีประโยชน์สูงเพื่อสังคมและการพัฒนายั่งยืน มีการส่งเสริมงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลงานวิจัยของบุคลากรของมหาวิทยาลัยได้รับการยอมรับตีพิมพ์เผยแพร่ และการอ้างอิงในระดับนานาชาติจำนวนมาก และมีการนำไปต่อยอดใช้จริงในภาคเอกชนและภาคอุตสาหกรรม เป็นการตอบโจทย์สังคมและแก้ปัญหาของประเทศชาติ ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมานวัตกรรมจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมีบทบาทสำคัญ และมีการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วย และประชาชนทั่วไป ครอบคลุมทุกด้าน ซึ่งขณะนี้คิดเป็น60%ที่มีนิสิตนักศึกษา ศึกษาอยู่ในกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ และวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นอกจากนี้ได้จัดโครงการต่างๆ เพื่อบริการวิชาการแก่สังคม รวมถึงมีนวัตกรรมต่อสังคม พร้อมกับขยายโอกาสทางการศึกษา เผยแพร่ผลงานวิจัยไปสู่ภูมิภาค ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค ปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนครอบคลุมทุกสาขาวิชารวมทั้งสิ้น 22 คณะ 1 สำนักวิชา ปัจจุบันได้นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาประยุกต์ใช้ทั้งการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในลักษณะการเรียนแบบ non-degree เพื่อการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่รวดเร็วในโลกยุคใหม่ ควบคู่กับการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยตั้งเป้าหมายเป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติ มีนโยบายเชิงรุก รับนิสิตต่างชาติทุกระดับชั้น ส่งผลให้ปีการศึกษา 2567 มีนิสิตต่างชาติเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยน และเรียนระดับปริญญาตรีในหลายหลักสูตร ประมาณ 3,000 คนจาก 60 ประเทศ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ เวลา 17:09 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางกอบการวัฒนวรางกูลประธานมูลนิธิโตชิบ้าไทยนำคณะกรรมการมูลนิธิโตชิบ้าไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล และนำคณะผู้บริหารบริษัทอุตสาหกรรมไฟฟ้าไทยจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายเรื่องอองโคเจเนซิสการเกิดโรคมะเร็งพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วันนี้เวลา 12:35 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณที่ประทับชั้น 10 อาคารอัครราชกุมารีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทรงบรรยายในรายวิชาอองโคจิเนซิสการเกิดโรคมะเร็งพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือออนไลน์เป็นครั้งที่ 4 ทรงบรรยายบทที่ 6 หัวข้อกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต ปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆในผู้ป่วยแต่ละรายทำให้สามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ ส่งผลให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำขึ้นทรงยกตัวอย่างเรื่องการพัฒนายากลีเวกในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรังซึ่งเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้าซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้าทางการแพทย์ในด้านมะเร็งต่อไปในอนาคต ทรงบรรยายถึงการรักษาโรคมะเร็งชนิดเซลล์บำบัดทรงยกตัวอย่างการรักษาแนวใหม่ในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดด้วยเซลล์บำบัดที่อาศัยหลักการทางภูมิคุ้มกันจนได้นวัตกรรมที่เรียกว่า CAR T-cell ซึ่งเป็นความก้าวหน้าล่าสุดในการพัฒนาการรักษาแนวใหม่พบว่าได้ผลดีในผู้ป่วยมะเร็งทางระบบเลือดที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาใดๆสูงถึงร้อยละ 50-80 ได้รับการยอมรับจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา และในปัจจุบันมีการค้นคว้าหาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาและกระบวนการยับยั้งการเกิดผลข้างเคียงเพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในอนาคตมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ทรงบรรยายถึงอนาคตของการรักษาโรคมะเร็งด้วยเทคโนโลยีตัดต่อยีนที่เรียกว่า CRISPR-Cas9 ซึ่งเป็นเทคโนโลยีตัดต่อยีนที่สามารถแก้ไขรหัสพันธุกรรมในตำแหน่งที่ต้องการได้อย่างแม่นยำทั้งนี้จากการศึกษาทางคลินิกพบว่ามีศักยภาพสูงและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งหลายชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยมะเร็งชนิดดื้อต่อการรักษา แม้ว่าเทคโนโลยีนี้จะมีความหวังใหม่ในการรักษาแต่การนำมาใช้จริงยังต้องผ่านการศึกษาและการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียดเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยโดยไม่ก่อให้เกิดผลเสียในระยะยาว ความรู้เรื่อง oncogenesis หรือการเกิดโรคมะเร็งที่ทรงบรรยายทั้ง 4 ครั้งได้สร้างความรู้ความเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานการเกิดโรคกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้นจนถึงการพัฒนายาที่มีคุณสมบัติเฉพาะเพื่อนำไปสู่การรักษาแบบมุ่งเป้าซึ่งเป็นความหวังที่จะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมอันจะส่งผลให้ผู้ป่วยมีอายุยืนยาวขึ้นมีโอกาสหายขาดจากโรคและสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต วันนี้เวลา 14:17 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชหน้าพระราชวังสลานรมทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 1 ตุลาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2347 ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีเสด็จขึ้นครองราชย์วันที่ 14 พฤษภาคม 2394 ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกของอาณาประชาราษฎร์และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ ทรงพยากรณ์การเกิดสุริยุปราคาได้อย่างถูกต้องจนเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกและทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย นอกจากนี้ยังทรงวางพระบรมราโชบายด้านการต่างประเทศซึ่งองค์การยูเนสโกประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาการศึกษาวัฒนธรรมสังคมศาสตร์มนุษยวิทยาการพัฒนาสังคมและสื่อสารโดยเสด็จสวรรคตวันที่ 1 ตุลาคม 2411 สิริพระชนมพรรษา 64 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กรวม 1,500 ถุงไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์มอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอหล่มเก่าณหอประชุมโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในโอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรตำบลหล่มเก่า3ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีพูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจิตอาสาพระราชทานภาครัฐและเอกชนที่ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังร่วมประชุมรับฟังสรุปการเกิดอุทกภัยจากผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตัวแทนท้องถิ่น องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะในการประสานความร่วมมือของแต่ละหน่วยงานในการให้ความช่วยเหลือทั้งระยะสั้นและระยะยาวเพื่อให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อนรวมทั้งให้ปรับแผนในการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกกับขอให้เร่งดำเนินการโดยเร็ว อุทกภัยที่จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดจากพายุโซนร้อนวิภาคาจิกิรากาซาและหนองฟ้ากับความกดอากาศต่ำแผ่ปกคลุมทำให้เกิดฝนตกสะสมตั้งแต่วันที่ 18 กันยายน 2568 โดยเฉพาะในพื้นที่ราบเชิงเขาเกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งทำให้พนังกั้นน้ำแม่น้ำป่าสักบริเวณสวนดงตาลเทศบาลหล่มสักพังมวลน้ำเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจบ้านเรือนร้านค้าตลาด